สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะปุ้ยจะมารีวิวกำจัดขนรักแร้ของปุ้ยนะคะด้วยเจ้านี่เลยสเปรย์มูสกำจัดขนไทนี่มีขวดนี้นะคะสเปรย์มูสกำจัดขนสูตรเย็นนะคะ นี่ขนปุ้ยไว้3อาทิตย์นะคะ เพื่อมารอรีวิวให้ลูกค้าดูนะคะมาดูกันค่ะว่ามันจะดีแค่ไหนนะคะ
วิธีใช้นะคะง่ายมากเลยค่ะ แค่ทุกคนนะคะเขย่าขวดสเปรย์ก่อนนะคะ แล้วก็ฉีดมูสนะคะ ให้ทั่วขนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนแขนขนขาขนรักแร้นะคะ ขนน้องสาวก็ใช้ได้หมดนะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับขนบริเวณผิวกายใช้ได้ทุกส่วนนะคะ ให้ทุกคนฉีดมูสไว้ประมาณนี้นะคะ ให้มูสท่วมขนของเราทุกเส้นนะคะ เพื่อให้ตัวมูสเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับเส้นขนนะคะ มันจะค่อยๆทำให้เส้นขนนะคะ อ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็เราก็จะสามารถเช็ดขนออกได้ง่าย ๆนะคะอันนี้ปุ้ยฉีดมูสไว้เสร็จแล้วนะคะ ก็ปุ้ยจะรอ 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวรอครบ 5 นาที ตอนนี้ก็ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวปุ้ยจะเช็ดขนออกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวปุ้ยจะซับมูสออกนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าเห็นไหมเส้นขนของปุ้ยมันอ่อนตัวลงนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะ เวลาที่มันทำปฏิกิริยากับตัวเส้นขนนะคะ เราสามารถที่จะเช็ดขนออกได้เบาๆเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สเปรย์มูสกำจัดขนไทนี่มีตัวนี้นะคะ จะช่วยกำจัดขนได้ถึงโคลนขนนะคะ ทุกคน ถามว่าดีกว่าการกำจัดขนแบบเดิมๆที่พี่ๆใช้กันอยู่ยังไงก็คือ ดีตรงที่ว่าถ้าเราใช้ต่อเนื่องนะคะ มันจะช่วยให้ขนเส้นเล็กลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆบางลงนะ เราสามารถกำจัดขนได้ง่าย ๆที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนน้องสาวหรือว่าขนแขนขนขาขนหน้าอกขนหน้าท้องนะคะ ก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะกำจัดขนแบบไม่เจ็บตัวนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว ง่ายไหมแค่ฉีดแล้วก็รอ 5 นาที แล้วก็เช็ดขนออกแค่นี้นะคะกำจัดขนได้ถึงโคนขนขนขึ้นใหม่นะคะ ไม่เป็นขนคุดไม่เป็นตุ่มหนังไก่นะคะ แล้วก็ช่วยปรับผิวขาวของเราด้วยนะคะมูสไทนี่มีขวดนี้นะคะ แค่ 390 บาทเองค่ะ ปุ้ยใช้กำจัดขนรักแร้ของปุ้ยได้ประมาณ7 ครั้งนะคะ ถือว่าคุ้มมากนะคะ เพราะแรกๆอ่ะเราอาจจะใช้สักสัปดาห์ละ1-2 สัปดาห์ต่อครั้งนะคะ แต่พอหลังๆนะเดี๋ยวนี้ปุ้ยก็ประมาณ 2 สัปดาห์กำจัดขนทีก็คือใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปเมื่อยก้มถอนขนให้คอเคล็ดแล้วนะคะ เสร็จแล้วสนใจทักมาสอบถามปุ้ยได้นะคะ ที่ไลน์นะคะ มีแอดนำหน้า pui_jantra นะคะไลน์ร้านปุ้ยนะคะ ทักมาสอบถามข้อมูลได้